สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจูน Junerry channel เย้ขับรถกันไหมล่ะ <laughs> เย้ ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าไม่มีช่างกล้องค่ะมาคนเดียวถ่ายคนเดียวถ่ายเองเลยนะจ๊ะวันนี้เราจะไปใส่กันวันนี้จูนจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับร้านตัดผมสุดแนวสุดเท่สุดเก๋สุดไก่แบบหล่อเท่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  วู้หล่อเท่หล่อเท่
ไม่มีช่างกล้องก็จะหล่อเท่ประมาณนี้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. แตกไหม แตกไหม กองก็หล่อเท่จริงๆแหละ หล่อเท่เกินไป มันเกินไปบางทีอะ ร้านนี้เป็นร้านตัดผมชายที่มีลูกค้าติดใจมากที่สุด confirm จริงหรือเปล่าไม่รู้พูดไว้ก่อน confirm ค่ะว่าสุดยอดร้านนี้นะคะแล้วก็มี มีแต่บอยแบนด์ทั้งนั้นนะคะในร้านนี้เพราะว่าครูเพชรเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะเขาเป็นนักออกแบบทรงผมเป็นช่างตัดผมที่เป็นอาจารย์ระดับปรมาจารย์เลย เขาเปิดคอร์สสอนตัดผมด้วยนะคะแล้วทีนี้ นักเรียนเขาแต่ละคนเนี่ยอืมบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม บึ้มบั้มนี่คืออะไรหล่อเท่ค่ะ smart dog เอ้ยไม่ใช่ smart ทุกคนหล่อเท่แบบ smart smart ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหล่อเท่ของจูนเนี่ยมันจะประมาณไหน เขาบอกว่าเข้าร้านไปนี่โหเขินเลยอะ คือแบบลูกศิษย์ครูเพชรแต่ละคนนะคะคือ อืมไปดูดีกว่าให้ภาพมันเล่าเรื่อง ไม่เล่าเอง <laughs> ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกันเลยดีกว่าจ้า ไป
คนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าร้านครูเพชรแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นมองไปตรงนี้นะคะ อันนี้เห็นป้ายแดงๆไหมคะ ด้านหลังทางโน้น นี่คือร้านครูเพชรนะคะ ร้านเพชรดีไซน์นะคะ จะอยู่แถวแถวแยก หนองขาหยั่งนะคะ ก็คือแยกศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะคะ
ทุกคนจูนว่าครูเพชรนะคะคงจะต้องเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆที่ได้เห็นจูนมาในวันนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันมากนัก <laughs> แล้วก็แถมไม่โทรนัดด้วยนะแล้วถ้าคิวลูกค้าเขาเต็มนี่คือจบเลยอดตัดแน่นอน โอเค ไปที่ร้านกันค่ะ
นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้วร้านแววเพชรดีไซน์นะคะ ตัดผมชายสั่งได้ ชวนหล่อด้วย โอ้โหแค่หน้าร้านก็น่าเข้าแล้วอ่ะดูสิ นี่นะคะ ตรงนี้
กับหน้าร้าน ไปค่ะ โหสะพรึงมากเห็นไหมบอกแล้วว่าสะพรึงจริงๆ สวัสดีค่ะ เห็นไหม
อยาก
บอกแล้วว่าร้านนี้หล่อเท่หล่อเท่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ดูสิดู อือหือ
อ๋อนี่จูน จูนเดอะไวท์เหรอเนี่ยอ๋อ
อือหือ
สวัสดีครับ
อือหือ อือหือ อือหือ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้จะมา ร้านแววเพชรดีไซน์ค่ะมาตัดผม
โอ้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ตัดลองทรงให้เลยนะครับ
ลองทรง ครูเพชรมีทรงผมแบบแนะนำหนูไหม
ได้ได้ได้มาที่นี่ต้องวินเทจหรือไม่ก็ two block
ฮะ ขอแบบแสกกลางเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ เออตอนนี้ผมผู้ชายเนี่ยวันนี้ตัดนะ
ค่ะ
จะมี two block กับวินเทจนี่กำลังแข่งกันเลยวินเทจก็สไตล์เกาหลี two block เออวินเทจในสไตล์เขาจะมาจากอ่าอังกฤษจะมีคมชัดพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
จะมีเส้นมีลายอะไรเงี้ยแต่ว่า
คม
two block เขาก็จะเป็นสไตล์สองสองมิติเป็นอ่ามีพื้นล่างแล้วก็พื้นบนนะครับจะเป็นขอบชัดๆแล้วก็จะเป็นสไตล์เกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่า two block แต่ของน้องจูนเนี่ย ของน้องจูนน่าจะเป็น block two
ยังไง
เอาอย่างนี้อ่าเป็นสไตล์ของจูนเลยดีกว่าจูนนี่ก็คือ ผมมีสีเนี่ย
ค่ะ
เราต้องไว้ เวลาม้วนเวลาม้วนอ่ะมันจะมีเด้งรับขึ้นมาอย่างนี้มันจะสวยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครูว่า เราไล่ข้างหน้าออกนะข้างหน้าออกเอาที่มัน ไม่มีเสียเลย
ออกนี่คือไล่อย่างเงี้ยออกหมดเลย
<laughs> อาจจะออก เอออาจจะใช้อาจใช้ที่โกนเข้าไปเลย
ไม่ใช่แหละ
ดีไหมประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวไล่ตรงนี้ออกมาแล้วก็ไล่เป็นตัวยูลงมานิดนึงแล้วก็ไล่ layer ผมลงมา ให้ดูแล้วผมเหมือนผมมีหนาขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ผ่านมาเยอะ จูนเป็นไง จูนเป็นไงอ้าวตายแล้วใครเอาใครเอางูมา ใครเอางู
เนี่ย หนูแกล้งกลับเลย
โอ้ โห
เออทำกันเป็นกระบวนการ
เออทำเป็นกระบวนการทำเป็นกระบวนการเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับว่าตัดไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากช่องนี้ด้วยครับแฟนคลับนะครับเข้าไปดูช่องทรงผมเด็ดเพชรดีไซน์ด้วยนะครับ จะมีการสอนวิธีตัดผมด้วยนะครับสอนแนะนำการเป็นช่างใหม่แบบไหนอะไรต่างๆทรงผม
ใช่
ปีสองพันหนึ่งทรงอะไรมาแรงนะครับไปดูได้เลยนะครับ นี่แหละเอาแฟนคลับน้องจูนแล้วครับไปดู
ไปดูได้ค่ะ
เพจอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ ให้โอเปอเรเตอร์ของที่ร้านบอก
ทรงผมเด็ดเด็ดเพชรดีไซน์
by อเพชร
ไว้ใช่
ทรงผมเด็ดเด็ดเพชรดีไซน์
อ่ะพูด
by
by by อเพชร
อ
ทรงผมเด็ดๆทรงผมเด็ดๆ
อเพชร
by อเพชร
ทรงผมเด็ดเด็ด by อเพชร
เออ
อ่าอเพชรก็คืออาจารย์เพชรนะคะ
ครับ
โหนี่ยังตัดไม่เสร็จเลยสวยขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โหถ้าตัดเสร็จจะสวยขนาดไหนเนี่ย
แต่งผมอะไร อะไร เนี่ย
ข้างบนออกดีไหมครับ ออกได้ครับออกได้หมดเลยเรานำหมดเลยครับ
ครูจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบ่งมาอย่างเงี้ย แต่เมื่อวานในพวกปัตตาลงปัตตาเลี่ยนรำแต่
อะไรอ่ะ
ที่นี่มันมีอะไรที่มันเยอะแยะไปหมดนะที่นี่นะอ๋อลูกโป่งเหรอ อันนี้ชอบเป็นยังไงเป็นยังไง
อย่าว่าแต่หนูเลยพี่ตกใจไหมคะ พี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน ร้านนี้ได้ขี้แกล้งจริงเลย
ยังยังไม่พออย่าเพิ่งไปไหนนะครับมีอีกเยอะ
บอกแล้ว บอกแล้วไม่ธรรมดา
อยู่อยู่ในตัวนี้มีอีกเยอะนี่
เฮ้ยครู ตายแล้วหนูจะรอดไหมเนี่ย ตั้งแต่งูแล้ว
อย่างเส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดูมีความละมุนเป็นคนละเอียด เป็นคนละเอียดเป็นคนที่ห่วงกับความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้จะเดาถูกหรือเปล่าเส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ย เวลาเก็บของไว้ตรงไหนถ้าเกิดไม่เข้าที่เข้าทางเขาจะมีความหงุดหงิดนิดๆนะครับพวกเส้นผมเส้นเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
เส้นเล็กๆแบบเนี้ย เอาของวางตรงนี้แล้วน้องไปหยิบของไปอย่างเงี้ยมองมาแล้วไม่เจออย่างเงี้ยครับเขาจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดขึ้นทันทีเลย กับอีกผมเส้นใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆเนี่ยอันนั้น ชิวๆพวกนั้นจะของหายก็หายไปจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่อง เรื่องพวกนี้ ผมผมเส้นใหญ่ๆนะแต่ก็ไม่เสมอไปนะแต่ที่ตัดผมมา
เรื่องเด็ก
ยี่สิบ ปีส่วนมากเนี่ย
จะเป็นอย่างนี้
ที่ถ่ายดูอืมจะเป็นอย่างนั้น แต่พวกเส้นผมเล็กๆเนี่ยจะทำงานพวกบัญชีพวกตัวเลขจะดีมาก แหมพวกตัวเลขพวกร้องเพลงอย่างเงี้ยนะ จะจำเมโลดี้จะจำ เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยจะค่อนข้างจำได้ ear training จะดี
โอ้โห
อันนี้ร้องเพลงเป็นหรือเปล่าฮะ
เป็นค่ะ
เอาขอลูกทุ่งท่อนหนึ่งสิครับอายแสงนีออน
แสงนวลนวล
เอา
ใช่เลยอ่ะใช่ปะ
เฮ้ย
ตื้นนะเนี่ยตื้น
เฮ้ย ทำไมเราพูดถูกวะเนี่ยใช่ไหมเอาลองลองสักหน่อยที่ลองลองลอง
อ้าวคุณรู้ได้ไงอ่ะ
เอาสักหน่อยสิ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพง
เออเห็นไหมทายถูกเลย
เพราะเพราะเฉยเลย โอ้เพราะเฉยเลยงงมาก
เออเออ เฮ้ย มีอึ้ง ข้างหลังก็ ก็เป็น สามระดับนะครับ ข้างบนสั้นแล้วก็ลงมาตรงกลางแล้วก็ตรง แล้วก็ยาวสุดมันก็จะเป็น curve ลงมานะครับ จะดูสวยมีเสน่ห์มาก ใครอยากตัดก็ไปหาน้องจูนได้เลยนะครับ
เดี๋ยว
เออไม่ต้องมาที่นี่ไปหาจูนได้เลย
มาหาครูเพชร ไปหาหนูทำไม
สวยมากเลย นี่นะครับ คือตัดแบบไหนก็ได้แบบนั้นเลยไม่ต้องไปใดเลย
สวยไหมทุกคน
ไปไปเลยครับตามเลยปล่อยโอเค มา จูนตรงนี้เลยครับ
ครูเพชรคะทรงเนี้ยเขาเรียกว่าทรงอะไรนะคะ
ทรงของจูนเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวเพื่อมีคน
ครับ ก่อนอื่นเนี่ย คือจูนเนี่ย รู้สึกว่าเป็นเกียรติให้กับร้านเรามากๆเลยครับจูนเดอะไวท์นะครับ หลายๆคนก็เห็นทางทีวีนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห เรตติ้งเขาดีมากนะครับ หรือจูนพระปฐมวิทยาลัยนะครับ พระปฐมวิทยาลัยเป็นนักร้องนำของวงดนตรีพระปฐมวิทยาลัย วันนี้พอเรามาเห็นเราอืม ผมเขานี่สวยมาก ไม่ทำอะไรก็สวยนะครับ perform กันมันสวยมาทั้งผมทั้งรูปร่างทั้งอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เพชรแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ผมที่ทำให้ก็คือเป็นผมฟรีสไตล์นะครับ ผมยาวฟรีสไตล์แล้วก็สไลด์ให้ดูผมเป็นเอกลักษณ์ของเขา โดยที่ทรงนี้ต้องเรียกว่าทรงของจูนเองเลย
ทรงของหนูเลยเหรอ
ทรงผมเด็ดๆเพชรดีไซน์สไตล์จูนเดอะไวท์ครับ อันนี้ตั้งชื่อทรงนี้ให้เลยฮะ
คือว่า ถ้าถ้าสมมติว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาตัดผมที่ร้านแววเพชรดีไซน์
ครับ ครับ
เขาก็จะสามารถมีทรงผมที่เป็นสไตล์ของเขาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ต้องไปเรียนแบบฝรั่ง
จะไม่
ไม่ต้องไปเรียนแบบนู้นเลย เราเป็นของเรา เรามีหนึ่งเดียวก็คือของเรา ผมก็คือผมของเรา
ว้าว
มันไม่เหมือนกันฮะ ผมแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราอาจจะเป็น guideline มาได้ แต่ว่าผมออกมาเนี่ย เราจะดูโหงวเฮ้งของแต่ละคนนะครับ ทิศทางผมของแต่ละคนว่าจะออกมาทิศทางไหน เหมือนน้องจูนเนี่ย คือผมเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบว่าทำงานราบรื่นนะ
มันก็ดูมีสร้างความมั่นใจ
แล้วก็เฮง ใช่ ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ต้องการอยากเปลี่ยนผมนะครับ อยากเปลี่ยนลุคของตัวเองไม่ต้องไปเกาหลีนะครับ มาที่นี่ก็เปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราเนี่ยที่นี่ก็จะมีอยู่ห้าคนนะครับ มีช่างห้าคน เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีเป็น เปิดสอนด้วยนะน้องจูน
อ๋อมีเปิดสอนด้วย
คอร์สเทคนิคชั้นสูงสองเดือนเป็นเลย
สองเดือน
อ่าสองเดือนเป็นเลย เป็นทันทีเลย
ว้าว
<laughs> สองเดือนเป็นเลยนะครับ หกพัน บาทนี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครๆที่เป็นแฟนคลับของน้องจูนนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เพจของเราก็คือ ทรงผมเด็ดๆ by อเพชรดีไซน์นะครับ เข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ แฟนคลับของน้องจูนนะครับ ขอให้
ค่ะ
<laughs> รุ่งเรืองเป็นครู ตอนนี้เป็นครูอยู่
เป็นเป็นนักร้องด้วยได้ไหม
เป็นนักร้อง โอ้โห มีความสามารถเยอะเหลือเกิน
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ที่จูนมาตัดผมที่แววเพชรดีไซน์หนองขาหยั่งนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมีทรงผมตัวเองด้วยการออกแบบทรงผมด้วยตัวเองทรงผมที่มันเป็นตัวเองนะคะ ก็เชิญมาได้นะคะที่แววเพชรดีไซน์ที่ร้านแห่งนี้นะคะ อยู่ที่หนองขาหยั่งนครปฐมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้จูนโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้จูนด้วยนะคะ ให้กับ Junerry Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะคะ ที่มาชมแล้วก็มาติดตามจูนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
In my arms, boy, don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains.